ศิลปะในการต่อสู้ของจีนตะวันออก ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เลวนี่ วูเฉิน ทำว่าข้าแทบแย่เลย เฮ้ย นั่นจะคือใครอะ กัตติดเจิ้นเจีย ข้าคือพระเจ้าสูงสุดของเจิ้นเจีย กัตติดแห่งเจิ้นเจีย จงเชื่อในตัวข้า เชื่อในพระเจ้าแห่งเจิ้นเจีย จงมาเป็นผู้ศรัทธาของข้าซะ ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกเพียงครั้งเดียว ให้เจ้าสยบต่อข้าซะ ไม่งั้น เจ้าก็ตายซะ เอื้อทันใดนั้นเองก็มี ฝ่ามือสีทองอันขนาดใหญ่พุ่งตรงมาหาเขา ไม่นะ เอ๊ะ นั่นมันพลังอะไรกัน นั่นมันอะไรกัน นั่นคืออะไรกัน เออนั่นมันบ้าอะไรกันวะเนี่ย ฟุ่มนั่นมันอะไรกัน ข้าจะตายไหมนะ อือนั่นมันพลังบ้าอะไรกัน ฝ่ามือขนาดใหญ่นั่นมันคืออะไรกันนะ ไม่นะซาร่า ฝากไว้ก่อนเถอะ ข้าจะกลับมาอีกครั้งที่นี่ต้องเป็นของข้าให้ได้เลยเออข้ายังมีชีวิตอยู่งั้นหรือ นี่เป็นโชคดีของข้าเสียเหลือเกิน มันเป็นการยากที่จะมีโลกสวรรค์และโลกเบื้องบน โสแห่งจีนตะวันออก ข้าขอขอบคุณท่าน ที่มาช่วยเหลือข้า ถ้าไม่ว่าอะไรข้าขอทราบชื่อท่านด้วย <laughs> ข้ามีนามว่าหลิงซู เรียกข้าว่าหลิงซูก็ได้ ตัดกลับมาที่พักของพระเอกของเรานะครับผม ข้ามีนามว่าหลิงเกอร์ เป็นพวกไม่มีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่ง ปัจจุบันข้าอยู่อย่างสันโดษ ก็เหมือนจะผ่านไปสิบปีแล้วที่ข้ามาอยู่จีนตะวันออก ยังไงก็เถอะข้ามีเรื่องอะไรต้องบอกให้รู้ ถึงข้าจะดูเป็นอย่างนี้ แต่ข้าก็เป็นผู้ชายที่มีช้างตัวโตอยู่ในเป้า เพศชาย ชายทั้งแท่ง จีนตะวันออกคือโลกแห่งศิลปะการต่อสู้ ที่นี่มีผู้คนหลากหลายมากมายที่ทำให้ข้าลำบากมาก จำได้ว่าตอนที่ข้าเพิ่งมาที่นี่ ก็มีแต่ลุงแก่ๆได้มาปรากฏตัวต่อหน้าข้าผู้นี้ ไม่มีทั้งของวิเศษและสาวสวยให้กอดและอาจารย์สอน แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่บ้าง กายของข้าดูเหมือนจะเกิดมาพร้อมกับความแข็งแกร่งและมันก็แข็งแกร่งขึ้นทุกวันทุกวันอีกด้วย กี่ปีที่ผ่านมา ผู้คนที่โลกภายนอกพยายามบุกรุกจินเยี่ยนี้แต่ก็โดนฝ่ามือของข้าจัดการหมด จากนั้นข้าก็อาศัยอยู่อย่างสันโดษที่ภูเขาคูซุยในอีกไม่กี่ปีก็ น้องหลิน น้องสาวหลินพวกเรามาที่นี่เพื่อมาเจอเจ้า หลินหยิง นี่เจ้า ข้าบอกแล้วนะว่าข้าเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ข้าย้ำเจ้าหลายรอบแล้วนะ อิอิก็น้องหลินดูสวยเหมือนผู้หญิงจริงๆนะ ไม่ว่าใครก็คิดว่าน้องหลินเป็นผู้หญิงทั้งนั้นแหละ ถ้าได้เห็นใบหน้าสวยๆแบบนี้ ดังนั้นข้าเลยชอบเรียกเจ้าว่าน้องสาวหลินไงล่ะ ฮ่าฮ่า หลิน ดูเหมือนว่าเจ้าจะสวยขึ้นกว่าเดิมอีกนะ เจ้าเลยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้หญิงบ่อยๆไงล่ะ เฮ้ย แม้แต่ท่านลุงก็หัวเราะเยาะข้างั้นหรือ ว้าว แอมแอมเอาล่ะมาคุยเรื่องธุระกันได้แล้ว มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ วันพรุ่งนี้จะมีการประชุมจัดหาศิษย์ของเทมิ่งชง ข้าหวังว่าน้องหลินจะไปกับข้าได้นะ เฮ้อจะว่าอะไรงั้นนะ จะลองพูดใหม่สิ เจ้าว่าอะไรงั้นนะ นั่นนะ ข้าขอร้องนะ ไปกับพี่คนนี้นะ โปรดท่านจักรพรรดิหลิน ฝ่ามือของท่านทำให้โลกอยู่ต่อได้นะ นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย จุดอ่อนข้อแรกข้อหนึ่ง เสียงอ้อนของหลินหยิวหญิง เวลาต่างๆผ่านไปเร็วมาก มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายในชั่วพริบตา ข้าเกลียดความหวั่นไหวที่ก่อตัวขึ้นในใจข้า ทำให้ใจข้าใจเกเรซะเหลือเกิน ท่านลุงบอกเรื่องนิกายไท่หมิงให้น้องหลินฟังหน่อย นิกายไท่หมิงชงถือได้ว่าเป็นนิกายที่ใหญ่ ที่มีชื่อเสียงและผู้คนหลากหลายจับตาดู วิชาการต่อสู้ของไท่หมิงชงสามารถติดหนึ่งในสามร้อยอันดับวิชาการต่อสู้ได้เลยนะเจ้าหนู สำหรับพวกนักสู้ที่ไม่เก่งกาจวิชาการต่อสู้คืออะไรหนอ นี่เจ้าไม่รู้เนี่ยนะว่ามันคืออะไร อ้าว ก็ข้าเป็นคนธรรมดา จะไปรู้เรื่องนั้นได้ยังไงล่ะ นั่นสิ เจ้าไม่ใช่นักศิลปะการต่อสู้ งั้นเดี๋ยวข้าเล่าให้เจ้าฟังเองไอ้เจ้าหนู จักรพรรดิหลิงซูได้จัดการผู้รุกรานที่นี่เมื่อสิบปีก่อนจากนั้นก็มีวิชาการต่อสู้มากยิ่งขึ้น การต่อสู้ของเทียนหวู่สอง วิชาใช้อาวุธของเทียนเป๋า นิกายพิเศษ เทียนจง และจักรพรรดิหลิงซู ข้าเป็นจักรพรรดิได้ไง คงไม่ใช่หรอกมั้ง คงไม่ใช่หรอกมั้ง ข้าคิดว่านะ ชื่อจักรพรรดิหลิงซูก็ฟังดูดีใช้ได้ ฮ่อ ช่างมันเถอะ เรื่องจะเป็นเทพเจ้าสงคราม หลังจากออกมาจากบนภูเขาที่นี่ก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยแฮะ ฮัดใช่ ก็เป็นเรื่องยากอยู่นะ ที่จะไม่มีใครคิดถึงฉันกับท่านจักรพรรดิหลิงซูอะฮีฮีฮีวันต่อมา ณ เมืองชูหยินเฉิน ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวปรากฏตัวขึ้น น้อยแน่ไอ้พวกตาแก่ พวกแกมองอะไร ไม่เคยเห็นงั้นหรือ กลับบ้าน การเฟ้นหาศิษย์ไท่หมิงชู เริ่มต้นณบัดนี้ โปรดทดสอบตามลำดับนะครับ ว้ายหล่อจัง ข้าบอกว่าข้าอยากได้เขาเป็นสามี ข้าบอกเลยว่าข้าจะพาเขากลับบ้านให้ได้เลย ท่านลุงนี่เหรอการจัดหาลูกศิษย์ของไท่หมิงชง ใช่ แต่ในการทดสอบของมันจริงๆแล้วคือการที่เอาฝ่ามือจับที่แผ่นหินนั่น หลังจะหากเจ้ามีวิชาการต่อสู้ หินแท่งนั้นก็จะเปล่งแสงตามลำดับของเจ้าเอง หากมีความสามารถเท่าไหร่ แสงบนเม็ดหินก็จะเปล่งแสงตามความสามารถสูงสุดคือเจ็ดดวง หากไม่มีแสงดาวสักดวงนั่นคือไม่มีพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ ท่านรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงรึ อ๋อ ก็คือ แค่ก่อนหน้านี้ฉันเคยเข้าร่วมด้วยแต่ฉันไม่ได้รับเลือกก็เท่านั้นเอง อะแฮมอะแฮมอะเดะ ขึ้นมานี่สิน้องสาวผมยาวตรงนั้นน่ะ ขึ้นมา อื้อหื ทำไมต้องเลือกข้า เจ้ามีแผนอะไรงั้นเหรอ สู้ๆนะคนสวย ข้าอยากแต่งงานกับเจ้า แต่งงาน แต่งงาน ไปให้พ้นเว้ย ข้าเจอพวกแบบเจ้ามานักต่อนักแล้วเฟ้ย เป็นคนที่สวยมากๆ ถ้าเขามีความสามารถจริง เขาก็จะเข้าสู่นิกายได้ จะดีมากๆเลยแหละ ถ้าเขาเป็นน้องสาวข้า ทดสอบ ข้าสามารถทดสอบด้วยได้เหรอ ได้สิ แท่งหินศิลานี่จะทนพลังข้าได้ไหมวะ จะปล่อยพลังเท่าไหร่ดีนะ ปล่อยไปน้อยๆแล้วกัน ถ้าหินระเบิดขึ้นมา ข้าคงหาข้อแก้ตัวไม่ได้แน่ เหมือนมีแค่ไม่กี่คนได้สามดวงดาว งั้นข้าเอาแค่สามดวงดาวแล้วกัน สามดวงดาวจริงๆด้วยวะ ข้าไม่คิดเลยว่าจะมีสามดวงเช่นนี้ หากนับผู้หญิงก็สามดวงก็สองคนแล้ว หญิงสาวคนเมื่อกี้พูดถึงใครกันนะ เราเหมือนกันเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะ โอ้โหย กลิ่นมันช่างหอมมาก ผิวก็นุ่มเหลือเกิน เอาเลยสิ จัดการข้าเลย